คดีซานเหนียงซื่อ
อืม
แผ่นดินจีนในรัชสมัยจักรพรรดิเหินจงแห่งราชวงศ์ซ่ง มีข้าราชการตงฉินผู้หนึ่ง นามเขาชื่อ เปาบุญจิ้น เขาได้ตัดสินคดีความมากมาย และมีความเป็นธรรมมาก จนชาวบ้านชาวเมืองต่างแซ่ซ้องเขาว่าเป็นเทพแห่งความยุติธรรม เมื่อช่วงฤดูใบไม้ผลิของปีถอเดือนยี่ เขาได้รับพระราชโองการจากฮ่องเต้เหินจง ให้ออกตรวจราชการแทนพระองค์ตามหัวเมืองต่างๆก่อนเดินทางเปาวุ้นจิ้นได้ปรึกษาหารือและวางแผนกับที่ปรึกษาของเขา นามกงซุนเชอร์ที่มีความฉลาดหลักแหลมเป็นยิ่งนัก และองครักษ์ซ้ายขวาเขาคือ หวังเฉามาฮั่นจางหลงเจ้าหูและอีกหนึ่งองครักษ์ประจำกายคือแมวหลวงผู้ทรนง นามของเขาคือองครักษ์จันเจ้า
ซีโส
สารไข่ฟง
ว่ายังไงล่ะท่านกงซุงวังนี้
ครับใต้เท้า
มันมีคดีอะไรหรือเปล่าฮะทางที่ออกไปข้างนอกไม่ใช่เหรอกงซุง ในสังไข่ฟงมันไม่มีเลยหรือไงวะ
สารอะไรสารข้างนอก
มันต้องออกไปข้างนอกไอ้ตรงเนี้ย อ้าว
เดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอกับผม พิจารณาข้อความก่อนนะ
แล้ววังนี้
อืม
มันมาไม่ครบกันนี่ ฮะ
ทางเปา
มันมาไม่ครบกันน่ะไอ้หวังเฉามาหั่งไอ้จางหลงเจ้าโห
จังหลงจังหูจังเจ้าอยู่ไหนอะจังเจ้าอะ
มันไปไหนอ่ะ
ทางเปาทางเปา
มันมันเพิ่งร้องเพลงไปเมื่อกี้ครับ
อ๋อมันเพิ่ง
ใช่ครับท่าน
อ๋อมันเพิ่งร้องเพลงไปเมื่อกี้
ครับผม
มันเปลี่ยนชุดไม่ทันไง
ให้เวลามันสักนิดหนึ่งครับท่าน
บอกแล้ว
ทางเปาเมื่อกี้ข้าเห็นเด็กผู้หญิง มายืนร้องเรียนอยู่กับแม่ของเขาท่านเปา
ฮะ มันเป็นใครวะ
ข้าไม่รู้เห็นเรียกว่า
พี่ไหวไหม
ข้าอุตส่าห์นึกบก
มันเป็นใครวะ อ๋อไอ้ผู้หญิงที่มาจากฝั่งลาวใช่ไหมอ่ะ
ใช่ละท่านเปา
มันจูงแขนลูกมันมาด้วย
ใช่
มันบอกว่ามันเป็นเมียกงซุง มันจริงหรือเปล่าวะอากงซุง
เป็นความจริงครับใต้เท้า
ไหนเอง ไหนเองบอกว่าเองไม่มีลูกมีเมียไงเรา อย่างนี้มันน่าประหารชีวิต
โอ้ย
ข้ามาแล้ว
ฮะ
อ๋อมาแล้วท่านเตียนเป่า
ท่าน
ไอ้ไอ้จันทโคลบ
จันเจ้า
จันเจ้า
ออกจังเจ้า เจ้าเป็นอารักขาของข้า เป้าวุ้งจิ้ง เอ็งทำไมมาสายนักวะ
ข้าร้องเพลงสุดท้ายวิ่งข้าเลยรีบวิ่งเข้าไปเปลี่ยนชุดแล้วข้าก็รีบออกมา
นึกว่าเอ็งไปเคลียร์เรื่องลามา
ยังไม่จบอีก
มันจบแล้วแหละ
เดี๋ยวมันก็ผ่านไปท่านจันเจ้า
แล้ว ใช่เดี๋ยวมันก็พังไป อย่าทำเพิ่มเติมอีกมาก็แล้วกันลาม่ามันเยอะ
ข้าขอได้ไหมท่านเปา
ขออะไร
ห้าจุดสอง ขอเป็นคอนเสิร์ตสุดท้ายที่พูดเรื่องนี้นะ
มันมีของเสือกหกอยู่ที่จะต้องขยี้ มันต้องขยี้ อันนี้ก็เบาๆไม่ยังไม่ต้องขยี้อ่า เอ้า ไอ้หวังเฉามาหัง
ครับครับ
ไอ้ช่างหลงเจ้าหู เอ้ย
ครับ
ครับท่าน
วังนี้ข้าราชการมันเงียบเชียบเว้ย
ก็มีหมายสารจากองค์ฮ่องเต้ครับ
อากงตุง
ในหมายสารนี้ มีความว่า นี่แหละเป็นฉบับสุดท้าย จะไม่ขอวุ่นวายตามสบายเถิดนงพังงา บ่แม่นครับแต่เท่า
ไม่มีอะไร มอบให้ในวังวิบายไอ้กงซุงบ้าพอแล้ว
ไม่ใช่แต่เท้า
นี่คือพระราชสารจากฮ่องเต้
มันเป็น
กงซุนเชอร์ต้อง ร้องเป็นจังหวะสามชาเท่านั้น
นี่ นี่ละเป็นละฉบับสุดท้าย จะไม่ขอวุ่นวายตามสบายเถิดโดงพังงา ไม่มีอะไร เราจะได้ออกตรวจการสักทีไหมครับท่านเปา
นี่คือพระราชสารจากฮ่องเต้ให้เปาวุ้นจิ้น ร้องเป็นภาษาใต้
เอาเป็นภาษาลาวได้ไหมครับ
ส่งอะไรมาก็ไม่รู้ มังหน้าโดนประหารชีวิตนักไอ้คงส่งมา มันจะทำได้ยังไงเล่า
นี่
ท่านโอแห่งเมืองเอสพีครับ
ฮะ
ท่านโอแห่งเมืองเอสพีที่ส่งมาเมื่อกี้
ท่านเปาวุ้นจิ้น แห่งศาลไกฟองเป็นผู้ปัดเปลืองเยี่ยงนักแค่ภาษาใต้
หาก หากใครไม่ทำตามสั่งประหารชีวิต
อย่าส่งมา
ท่านพี่จันเจ้าแห่งไอจี
ฮะ เป็นไอจีเลยเหรอ
องครักษ์ข้าทำไมเสียงมันเปลี่ยนไปวะ
อะไรโอ้
เอาเลยเอาเลยท่านพี่
เอา พอแล้วไอ้มุกมุกแป๊กแป๊กอ่ะอย่าไม่ต้องมาเร่งมั้งหรอก วังนี้ อากงซุง
ครับไต่เท้า
ในเมื่อมีพระบังทุงมาจากองค์ฮ่องเต้ ข้าก็ต้องไปตามพระบังทุงขององค์ฮ่องเต้
ครับไต่เท้า
วังนี้ เราต้องเดินทางไปที่เมืองเจียงหยาง
เปียงหยังครับไต่เท้า
อ่ะเมืองเจียงหยาง ได้ข่าวว่าเมืองนี้ ไอ้หัวเมืองมั้งไอ้เจ้าเมืองไอ้อำเภอมั้งอ่ะไอ้จูอี้หมิงอ่ะ มันมีอิทธิพลยิ่งนักข้าจะต้องไปกำราบให้มัน ราบคาบเข้าใจใช่ไหมอากงซุง
ครับไต่เท้า
ไอ้ช้างหลงเช่าโห ไอ้หวังเช่ามาหัง
ครับใต้เท้าครับ
ครับ
วังนี้ จะเดินทางแล้วไปเจียงเจ้าให้ข้าไอ้องคลักษ์จังเจ้าเลย
ครับใต้เท้า
ขับก็ไปเจียมกลางเซกจะมายึงหาพระเสียงของเงาอะไรเล่า รู้ไหมว่าชุกนี้อ่ะมันร้องแค่ไหนอ่ะฮะ
อย่าว่าสิทธิ์พี่ข้านักเลยช่วงนี้เขาจิตใจอ่อนแออยู่
ทำไมจิตใจอ่อนแอเรื่องอะไรวะ
ปะหัง ไอ้ห่านี่
ไม่ต้องไม่ต้องประหารหรอกมึงต้องทรมังทรกรรมไปอีกเยอะ ยังจะตายตรงนี้ไม่ไล่
อ๋อ
อ้าวไปเจียงเจ้าคือ
ไป ช้าไม่เป็นการแต่เท้า
จากนั้น เปาบุญจิ้นและเหล่าองครักษ์ของเขา ก็ได้เดินทางออกจากเมืองไคฟงเพื่อตรงไป สืบราชการ ให้สำหรับองค์ฮ่องเต้
เชิญ เชิญท่านเปา
เอาเรื่องไปสิเรื่องไปสิ
ข้าจะดูแลรักษาเจ้าโอ้ยข้าจะดูแลรักษาท่านเปา
เจ้าเสย
ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอบ
เมื่อวานมึงยังปล่อยหมากัดกูอยู่เลยมึงจะยุงไม่ให้ไต่อะไรไม่ให้ตอมตรงไหนอ่ะ
ณเมืองเจียหยางเป็นเมืองขนาดเล็กปกครองกันเดินท่าน่านอำเภออู่จี้หมิง จูอี้หมิงและองครักษ์สองคนของเขา กำลังปรึกษาเรื่องการทางมาตรวจราชการของท่านเปาและคณะ จวนนายอำเภอจูอี้หมิง
มันก็เย็นฮะ
เอ้า ไอ้แก๊ป บ่แม่นฉากเจ้า ยังไง บ่แม่นฉากเจ้า ทู บอกเขา
เพิ่มไมค์ให้ผมหน่อยครับผมฮัลโหล
ณแห่งนี้คือเมืองอะไรนะ
มึงพูดก่อนกูเลยกูรอไมค์ก่อน
ณเมืองของเราผมเป็นทหารของท่านนายพล
ถามหาเงินอะไรเวลานี้
นายพลอะไร
ข้าชื่อจู่อี้หมิงแล้วพวกท่านล่ะ
ข้าหวังสี่
ข้าหวังเซิง
ตอนนี้ข้าขอไมค์อีกตัวหนึ่งได้ไหม เพราะว่าไม่สะดวกเหลือเกิน
ก็ได้ข่าวว่าทั้งเปาจะเดินทางมาที่เมืองของเรา อยู่นี่ เฮ้ย ข้าเป็นทหารทั้งสองท่านของนายอำเภอ
กูฝากดาบก่อนตอนนี้กูเคียง
เคียงเป็นภาษามองโกเลีย
มึงดูไหมข้างหลังคุณมันมีไฟไหม
มี เอช เอส ห้า
ฮัลโหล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 
เอานี่แหละ เอาไหมเนี่ย
ใส่อันได้เมื่อมึงนั่นละ
ไม่เป็นไรเฮ้ย เมืองเราเมืองเราชื่อเมืองอะไรวะ
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
แล้วก็มีบทบอกว่าชื่อเมืองเจียยาง
เจียหยาง เมืองเราชื่อเมืองเจียหยาง
ข้าเป็นนายอำเภออยู่เมืองเจียหยาง
ครับ
ข้าเองไปปฏิบัติหน้าที่ดูแลพลเมืองบ้านเมืองเราเป็นไงบ้างเศรษฐกิจช่วงนี้
บ้านเมืองเราเศรษฐกิจดีมาก ช่วงนี้อย่างเช่นเรื่องเกษตรกรเรื่องค้าขาย เช่นผักเนี่ยเรารับมาจากเมืองอื่นสิบบาท
แล้วขาย
ขายแปดบาท เพื่อประชากรเราได้ดี
แล้วยังค่าแรงล่ะ
ค่าแรงเมืองอื่นสามร้อยบาทต่อวัน
เมืองเรา
แปดหมื่นบาท
กูว่ากองตบมุกผิดจังหวะแล้วแหละ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เฮ้ย ศัตรู
มายังมายัง
มันไม่ใช่อันนี้กันได้ออกที่ดอกมันได้ออกที่ดอก
เขาเขาไปยังน่ะ
แล้วอย่างรถติดเหรอวะเองเองมีนโยบายยังไงวะที่จะเป็นรถไม่ติดแต่ข้ามีนโยบายอยู่ไอ้พวกเมืองเรามันรวยไงก็เพราะว่านี่แหละรับมาสิบบาทขายแปดบาท
ลูกติด ครับ ใช่แล้วค่าแรงก็แพงด้วยเบื้องเราแล้วก็มันก็ออกรถกันใหญ่เลย
ใช่รถเยอะ อย่างไฟแดงไฟแดงแต่ละทีติดยาวเหยียด
แล้วท่านจะแก้ปัญหายังไงครับท่าน
เราจะลื้อไฟแดงออกเปิดไฟเขียวสี่ด้าน
นี่คือวิสัยทัศน์ของท่านแล้วมันจะไม่ชนกันหมดเหรอ
นี่แหละสิ่งที่ข้าต้องการมันชนกันวันสองวันวันสองวันวันสองวันเดี๋ยวมันก็จางลงไป
อ๋อรถจะได้ไม่ติด
ใช่
อ๋อรถคือหมดไปแล้ว
ใช่
แต่มันมีอีกมันมีเมืองเราเมืองเจริญ
อืม
มันจะมีทางธรรมดาแล้วก็ทางด่วนทางด่วนก็รถติดแต่ทำยังไงครับท่าน
ก็พวกพวกนี้ในพวกนี้ใส่แบบไอ้พวกชอบขี่ช้าๆไง
อ๋อขึ้นทางด่วนแล้วขี่ช้า
เราติดป้ายเลยไอ้เมืองที่ข้ามจากเมืองจีนไปเมืองเกาหลีชื่อเมืองอะไรวะ
เมืองไซตุง
อ่าเซากาเกาหลีจากจีนไปไซตุงเนี่ยมันเป็นมีข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
เจ้าพระยาอยู่ไทยไม่ใช่เหรออ่าอ่ะ
เราติดป้ายเลยความเร็วสามร้อยกิโลต่อชั่วโมง
สามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช่เพื่อรถไม่ติดไง
มันจะวิ่งกันยังไงสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เอาใครมาอย่าง
ท่านหอดคิว
เอามันก็ถูกใจสายซิ่งเลยสิ
ไม่เราจะทำแค่ครึ่งเดียว
เอ้ามันก็ตกพังกันหมดเลยดิ
ก็นั่นแหละสิ่งที่ข้าต้องการ ให้มันตกอาทิตย์เดียวรับรองว่าไม่รถไม่ติด
อ๋อรถหมดไปแล้ว
ตอนนี้โชว์รูมรถจะติดต่อมาทางอำเภอเรา
ติดต่อว่า
ว่ารถเราเนี่ยขายดีมากในอำเภอ
อ๋อ
แล้วเศรษฐกิจบ้านเมืองเราเป็นไงบ้างวะ
ไม่รู้
แล้วมึงเขียวหาพองสิมาหันทำเนี่ย
เฮ้ยมันเคยดูหนังจีนหรือเปล่าเนี่ย
มึงเคยดูหนังหรือเปล่าเปาวุ้นจิ้นเคยดูไหม
ไม่
โอ้ย
มึงเคยดูไหมหนังจีน
ไม่เคยเคยดูแต่หนังญี่ปุ่น
ชื่อเรื่องอะไร
อะไรนักเรียนกับครูสองต่อสองอะไรก็ไม่รู้
มึงดูในโรงเหรอวะ
ดูในเว็บ
ไอ้ดูไม่จริงเนี่ย ข้าไปดูในโรงมาเรื่องล่าสุดเลยเนี่ย
หนังจีนเหรอ
หนังจีนนี่แหละ
ชื่อเรื่องว่า
รักแท้เจ้าแม่เตี้ยนยาง แล้วอีล่าสุดเนี่ยช่วยดูมาไปดูกับนุกปายมาด้วยเหมือนกัน
เออหนังชื่อเรื่องว่า
แหวกลืบดากตามไล่หน้าหนอน เออ
มันมีอีกเรื่องหนึ่งนะ
อะไร
กำลังฮิตเลยช่วงนี้
ชื่อเรื่อง
แฉกันทั้งค่าย เจ้าก็ระวังดีๆนะเดี๋ยวๆนายอำเภอก็ระวังดีๆช่วงนี้เขาฮิตการเปิดตัว
ใช่ มึงอย่าวนมา มึงกับกูไผ่กับไผ่ก้อนบุ้งบุ้งหรือแขะถ้าเบิ้งเบิ้งเสีย
ผมผมชีวิตไร้มนทิน
เออเฮ้ยเพลงขึ้นเมืองเราร้องว่าไงวะเองร้องได้ไหม
โอ้ร้องได้เมืองเรานี่มีเรื่องชื่อเรื่องเพลง
อ่าอำเภออะไรอำเภอเราอยู่เนี่ย
อำเภอเหรอ
เชียงหมางเชียงอะไรปะ
อ่าช่างมาถอดเรามีเพลงนะ
เออลองร้องให้ข้าฟังนี่ข้าไม่ได้ฟังนานแล้ว
ก็ตึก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 คือเรือก็โกก็ควา ไปหาแง่ไข่มดแดง คือก็โกก็ควา ไปหาแง่ไข่มดแดง
อันนั้นมันเพลงเก่าสมัยรัชกาลที่ ศูนย์จุดห้า หรือไง
อ๋อ
เพลงใหม่ๆร้องให้ข้าฟังที่เองร้องได้ไหมวะ
วังเพลง เดือนสิบสองน้ำตารองเต็มตาดิ่งพวกเราทั้งหลายชายหญิง
อันนี้มันเพลงของประเทศไทยประเทศจีนไม่รู้ไงวะ
เอาเพลงจีนเพลงจีนเหรอ ร้องว่าไง
บอบอเป็นยัง
อ่า
บ่แต่นัดกันก็นำตีสเด็บันกูบัน
เอา
บ่เป็นหยังคอยบ่สั่งแม่นเจ้าตัว ขอบคุณหลายยังบ่ตายหายใจอยู่ บอแมน
โอเค
เฮ้ย
เขารอเราเพียบเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่ง เราเลยล็อกกันมาแล้วเราต้องล็อก
ระหว่างที่นายอำเภอจูอี้หมิง
อย่าเพิ่งจะเพิ่งเอาโจ
ร้องเพลงกันอยู่นั้น
เฮ้ยไหนๆเราก็ล็อกกันมาแล้ว
อ่าเอา
มึงเคยดูหนังผีกองกอยไหมวะ
เฮ้ยของก่อยเหรอที่มันกระโดดกิ๊ก
ใช่ใช่พี่นี่เออข้าเนี่ย เป็นคนได้มาจากพระธรรมจังเมื่อภาคแรก
อ๋อ
วิญญาณของพระผีกองกอย
ครับ
เฮ้ยมนเจริญโหนตราเอามาให้ข้าสิ
ใครนะ
มนเจริญโหนตรา
นามสกุล
ลุงน้องข้าในฝั่งยุโรปทางเขมร
อืม อันนี้เอาผมเคยเห็นในหนังคือผีกองกอยมันจะกระโดดแล้วก็ติดแล้วมันหยุด
ไม่อันนี้มันจะตรงข้ามกัน
อันนี้ล่ะ อันตรงข้ามคือ
ติดปุ๊บจะเต้นทันที
อ๋อ
จะเต้นผีกองกอยทันที เอางี้ข้าจะเป็นตัวอย่างเพื่อเพื่อเพื่อพวกแกกลัวไงถ้าติดปั๊บเนี่ยเอ็งรีบเอาออกนะ
อ่า โอเค
เอาลองดิ
เฮ้ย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  เฮ้ย
เอ็งเชื่อข้ายัง
ทำไมมันได้จริงๆเลยอ่ะ
มันได้เอ็งคิดว่าแค่ทำหลอกใช่ไหม
หลอก
ดู
ไหนตัวนี้สิโอ้ อ่าอ่ะ หลุดแล้วหลุดแล้ว
เอ็งว่าเราเตรียมใช่ไหม
เตรียม
เราไม่ได้เตรียม
เอาคนอื่นสิ
มึงถอดหมวกดิ เฮ้ยมันติดให้เขาดิ
ติดเลยติดไหนนะอ๋อติดช่วยกัน มาติด
มันติด เฮ้ยมองเจริญอันตราเอาที่สองมาสิ
เอาอะไรนะ
อันที่สอง
ชื่ออะไรนะ
มงเจริญอันตรา
นามสกุล
หมดฮัจรินหมุดตุปตู
เอาประสานเลยไหม อ่ะ เอาเฮ้ย ไป เฮ้ยได้ข่าวว่าทั้งเปาวุ้งจิ้งจะมาที่เมืองเรา ไม่หลุดแล้ว
มันหลุดง่ายปะ
อ่ะทั้งเปามาแล้ว
ไม่ไม่มันหลุดง่าย ต้องเช็ดก่อน
เดี๋ยวให้เขาเข้ามาดีกว่าไหม
เอาเถอะเอาเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเถอะ เอาเถอะเตี้ยเอาเถอะ
พอจะ
เฮ้ย ได้ข่าวว่าท่านเปาวุ้นจิ้นจะมาเยี่ยมเมืองเราไม่ใช่เหรอ
ใช่ เมืองเราเศรษฐกิจดีเตรียมพร้อมต้อนรับท่านเปาแล้วก็คณะ
เฮ้ย ข้าเองไปเตรียมรับมือท่านเปาวุ้นจิ้นเองเตรียมอะไรมาบ้างวะ
ที่เมืองเราอ่ะมันมีหอนางโลม มีสาวสวยๆเยอะแยะเลยข้าว่าจะจัดให้ท่านสักนางสองนางดีไหม
โอ้ยอย่าไปจัดอย่างนั้น ลูกสมุนอาจจะชอบหอนางโลม แต่ท่านเปาวุ้งจิ้งเนี่ยเขาไม่ชอบหอนางโลมหรอก
ท่านล่ะ เขาชอบอะไร
บาโฮส ข้าสืบทราบทราบข่าวมา
รอถ้างั้นเรารอท่านเปา
ใช่
ติด
วุ้นจิ้นดีกว่า
มาโอเครอรอที่นี่แหละ
ติดคุกไปสองเรื่อง
หลังจากนั้น